นั่งบนรถดีกว่าครับ มืดแล้วกลัว ฟ้าครับสวยงามครับ ดินยุบ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ กับช่างต้นอีแต๋นซิ่งฮะ เรามาดู เขาขึ้นอ้อยฮะ เอ่อนี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งครับที่อยู่บ้านเขาคอกครับ มาขึ้นที่หลังครับเพราะว่ากระทะแตก ต้องถอดออกไปเชื่อมก่อนครับเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเนาะ ก็ พอจะวิ่งได้อยู่ครับ ขนเสร็จก็คงจะเปลี่ยนนะเที่ยวนี้ ก็ เกือบเต็มกระบะมืดแล้ว รอสองคันข้างหน้านั้นก็จะเต็มแล้วนะ โอ้ยมือแปดเก้าตันแล้วแหละ หลังก็น่าจะเกือบสิบตันแล้วมั้ง เพราะว่าเป็นอ้อยสดเนาะ อ้อยสดด้วยมันก็ตรงด้วย ไม่มีเบี้ยวเลยอ้อย นี่ก็ มีพูดคุยกันแดดร่มลมตกครับแหมนี่บรรยากาศ ดีครับเย็นๆ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ตีนเขาพนมรุ้งครับเนี่ยเขาพนมรุ้งจะอยู่หลังป่าอ้อยเนี่ย ตรงนี้ก็ดินดำกันนี่ ดินดำก็จะเป็นดินภูเขาไฟครับ ดินภูเขาไฟจากเขาพนมรุ้งอ่ะ แต่มันก็ดับไปหลายร้อยปีแล้ว ภูเขาไฟ คีบ เป็นคีบคูโบต้าครับ ติดคีบของนาซาครับ คีบตัวนี้แข็งแรงดีนะเหล็กใหญ่ครับเหล็กหนาใหญ่ ก็เกาะโบมาเลยครับคันนี้ คีบก็ไม่ค่อยได้เหยียบเท่าไหร่ครับแต่ถ้าตอนไถตอน ปั่นโรตารี่นี่โอ้โหเหยียบหมวดสนุกเลยครับ เสียงโบหอนๆนะวิววิวเลย ก็เกือบหมดแล้วครับนั่นนะ สักสี่ห้าคีบก็ หมดแล้วครับเดี๋ยวใส่แต่คันนี้เพราะว่าคันนั้นก็ สองคันนั้นก็จะเต็มแล้วจะพอแล้วมั้ง ก็คันนี้ก็น่าจะไม่เต็มครับแต่ไม่เป็นไรครับคันนี้เป็นคันของเจ้าของสวนนะ ก็ต้องเก็บสวนไปโรงงานครับไปที่ โรงน้ำตาลสุรินทร์นั่นแหละ ระยะทางก็ คร่าวๆก็สักประมาณสักหกสิบกิโล ก็ไปเลย ฮะ เด้ มวย
นี่โมไหน
โมแต่สับไงเนี่ย โมแต่กรุบดอง โมเตือนกี่เลิงก็ได้เตือนนำน้องกี่เลิงหรือเงี้ย ยืดมุน อะขมุโนเมนปูหอมมาเลยเต้นี่
เนี่ยนอนปูพาตีดู
นี่จอลุดเลียเลยเหรอเต้นเต้นเนี่ย
ตัวนี้เดินพลาหกนิ้วรูนี่
ฮะ
ห้านิ้วนู่รถนู่ลง
เดี๋ยวนี้พลาดบะพลาห้อง อันนี้ลื่นเลย นี่อ่ะทีนี้ตัวบนเป็น หกนิ้วครับตัวนี้นี่ หกนิ้วหกนิ้ววิ่งเร็วนะ วิ่งเร็ว อ่ะก็ตรงนี้ก็หมดแล้วครับเดี๋ยวไปเติมข้างหน้าครับให้มันเต็ม เอาทำไมเสียน็อตตารถไม่ติด ติดแล้ว ก็ยังพอมองเห็นครับ นั่งบนรถดีกว่าครับมืดแล้วกลัว ก็ดูแสงอาทิตย์ จะรับขอบฟ้าครับสวยงามครับ ก็ดินเริ่มยุบแล้วเนี่ย หน้า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีรถคีบดันข้างหลัง โดดเลยโดดเลย นั่งหลัง โอ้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  เอาแล้วเอาแล้วดินยุบ ดัน ดินมันยุบ โอ้โห ก็ถ้าดันแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่เกียร์แล้วครับอีแตน โอ้ตัวนี้ยุบอีกยุบอีกทีหนึ่ง เอาไปได้แล้วไปได้แล้ว ก็ต้องขออภัยครับมืดเลยครับวันนี้ โอ้ยุบอีกแล้วไม่ไหวครับ เดี๋ยวรอรถชีพดันนะ โอ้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 ไปเลย อ่าครับเดี๋ยวไปจอดขึ้นตรงนั้นนะให้มันเต็มครับก็ โอเคครับ